คุณชายใช่ไหมครับ
มันบอกว่าเตรียมเตรียมไปว่าเพราะว่าครึ่งปีอะไรนะ
เดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าโฟนละ
สิ้นปีกับต้นปีอาจจะ
ผมพูดเล่น
อ้าว
ผมก็ยังรับงานอยู่
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ได้รับงาน
เอาถ้าอย่างนั้นคิว
ก็วันนั้นอุตส่าห์ล้ำลาแล้วไง
ก็ไปประมาณอาทิตย์เดียวอ่ะขั้นต่ำ
โอ้โหพูดถึงไปสามเดือนวันนั้นน่ะ
ก็ก็พูด
เดี๋ยวนะเธอถ่ายอาทิตย์เดียวเหรอ
พูดเฉยๆไม่ใช่ถ่ายอาทิตย์เดียวไปอาทิตย์เดียวแล้วก็กลับมารับงานที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไม่ได้ไปนานหรอกพูดเล่นเลยพูดเล่น
ตอนนี้มันถึงขั้นไหนแล้วโค้ชมัน แต่ครึ่งมันมันเกือบครึ่งทางยัง
ถ่ายไปไหนละ
อ่าสองเปอร์เซ็นต์
ฮะ
อะไรนะ
สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
อะไรคือสองเปอร์เซ็นต์
เต็มสองเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเต็มร้อยหรือเต็มสิบ
หนึ่งร้อย
โอ้
ก็เหลือเยอะเลยใช่ไหมลูก
จริงเหรอ
โอ้เที่ยวร้อยเก้าสิบแปด
ก็ ก็เลยเก้าสิบแปดไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ครับผมใช่
อ่า
เดี๋ยวนะแต่คือเขาการันตีว่าได้ดูนะปีหน้าต้นปีหน้าเนี่ย
ประมาณนั้น ก็คือแต่ละซีนมัน ที่จริงแบบแต่ละซีนมันใช้ความความความละเอียดค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าคือช่วงแรกก็คือช่วงปรับตัวที่ทุกคนแบบว่ายังไม่ชินกับ
เออ
อ่าอาจจะเป็นคำพูดในแบบในยุคก่อนหรือว่าอาจจะยังไม่ชินกับตัวละครผมว่าถ้ามันไปเรื่อยๆไปมันน่าจะ flow ขึ้นแล้วก็น่าจะถ่ายได้เยอะขึ้นนะครับ
แล้วพอชินกับตัวละครแล้วยังต้องปรับอะไรบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมก็ชินนะผมรู้ผมแต่ว่าครั้งล่าสุดที่ไปก็รู้สึกว่าติดติดขัดขัดๆหน่อยเพราะว่าพี่ผลผู้กำกับเขา strict นิดหนึ่งเรื่องกับบทต้องพูดเป๊ะทุกคำอะไรเงี้ย
เออ เออเพราะมันเหมือนเพราะว่าตัวละครมันไม่ค่อยเหมือนโฟร์ทไง
ใช่ อ่าใช
เอาคน่แล้วมีตัวอะไรอ่ะ
เอ้ย นั่นน่ะตายแล้ว เฮ้ยเกือบแล้ว
สองเปอร์เซ็นต์ที่สามารถ
พี่อย่าสิเดี๋ยวโอ้ยตายแล้วเนี่ย
เอาทำอะไรจุ้งๆเลยเนี่ย
อะไรนะ
พี่พี่พี่สิ่งในหัวเขาได้ยินพี่ด้วยพี่ขอโทษ
อ่าโอเคโอเคครับผมก็
อ่ะ
แล้วตัวละครของเรามันยากยังไงลูก
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ง่ายไม่รู้เรื่องครับวันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรพูดเมื่อเดี๋ยวพี่ฝนเขาก็รี
แต่อุปสรรคของเราก็คือบทใช่ไหม
อะไรนะครับ
อุปสรรคของเรามันก็คือแบบบทที่เราต้องพูดให้มันตรง
ใช่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากยากเกินนะครับผมก็พยายามปรับตัวอยู่ครับใช่
เออเล่นกับใครยากสุด
เขาบอกใครยากสุด
เล่นกับใครเหรอ
เออเข้ากับใครยากสุด
เล่นกับเพิร์ธเล่นกับภูเวนยาก
เออ
ใช่เพราะเพราะว่าเราต้องจริงจังไงมัน
ทำไมอ่ะ
อ๋อต้องจริงจัง
ขำ ใช่ใช่ใช่มันขำ
อ่ะแล้วคุณเพิร์ธกับคุณภูวินเขาไม่จริงจังเหรอหรือว่า
เขาจริงจังเขาในแบบเขาตั้งใจทำงานมากแต่ว่าคือนอกจอมันจะแบบว่า
อ่า
อ๋อแล้ว
เออเพิ่งเล่นเพิ่งคุยกันอะไรเงี้ย เออใช่แล้วก็อยู่ดีๆเขาบทบาทว่า
เออ
ก็ห้าสี่สามสองมาก็คือ
เออ ถ้าสถานว่า
ก็คือเป็นสวมบทเลยไม่ไม่มีเล่น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะ character ในตัวละครมันไม่ค่อยเหมือนไงว่าแบบ
โอ้ยมันต่างกันเหรอลูก
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเล่นมาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ใช่ไม่ทราบอะไรเลย
มันต่างจากโค้ชเยอะไหมลูก
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่เราเล่นอยู่ใช่ไหมลูก
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเล่นเรื่องนี้หรือเปล่า
ผมอยากไปถามพี่ฝนจังเลยอ่ะ
แต่คิดว่ามันไกลตัวไหมมันคิดว่าไกลตัวไหมกับบท
พี่ฝน
ก็ไม่ทราบเหมือนกันที่จริงก็รู้สึกว่าไกลเหมือนกัน
อืม
ไกลบ้านเหมือนกันไปถ่ายใช่
อ๋อ หายไกลบ้านจ้ะ
ใช่ไกลบ้านเหมือนกัน
พุ่งพุ่งกับเขาว่าไงบ้าง
พุ่งกับบอกว่า
พี่ฝนพี่ฝน
ใช่บอกว่า
เขาบอกว่าต้องเราต้องเพิ่มเติมอะไร
ก็เพิ่มเติมความหล่อนิดนึงใช่เพราะว่าต้องไปสู้กับองค์ชายที่เหลือ
เออ
เออ
ซึ่งจริงๆเราหล่ออยู่แล้วมันก็ต้องเพิ่มอีกเหรอ
ใช่ก็ใช่ใช่เอาให้ตายกันไปเลยหล่อตายไปเลย
เออไม่คือเพราะว่าอย่างมันต้องแบบว่าสู้กับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
สู้กับตัวเอง ใช่สู้กับตัวเองดีที่สุดครับผมใช่
อืม
หรือต้องสู้กับรุ่นใหญ่วินฟอส อยากโตแล้วเออ
ไม่ต้องสู้สู้กับตัวเองดีที่สุดใช่ สู้กับตัวเอง
โฟร์ทเป็นอะไรอ่ะลูกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยพี่เป็นห่วง
ก็พี่เดี๋ยวผมจะโดนปรับอีกนะ
อีกเหรอ
สองแสนนะนะ
ฮะ
อีกเหรอ
สองแสนนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะโดนปรับไม่เอากลัวไม่อยากไม่อยาก
อีกเหรอ
spoil เรื่องนี้เขาโหดนะ
อ๋อ
เพราะเริ่มเรื่องถามเรื่องอื่นนะ
เอาเรื่องกันเลยเหรอ
เออเรื่องอื่นเลย
ไม่ฟังเรื่องเลยเหรอ
เออ
ก็ฝากติดตามปลาย
อ่ะ
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามอาทิตย์หน้า
ปีหน้า ปลายปีหน้า
อาทิตย์หน้า
พูดเลย
แป๊บนึงอาทิตย์หน้าได้ดูแล้วเหรอวะสอง
ปลายเปิดปลาย
เป็นสอง
เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ปีหน้า
เปอร์เซ็นต์ได้ดูแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวก็ได้ดูแหละเขาประกาศมาผมก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยหรอกพูดจริงๆ เออ
แต่ดูเราเราได้เป็นฉากๆได้มั้ง
ใช่ใช่ใช่ก็อยากรู้ก็เดี๋ยวถามใหม่